สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
วันนี้พบกับพี่เอกรีวิว
สวัสดีครับพี่อันมาแล้วฮะ
พี่อั๋นมาสายรีวิว
<laughs> โอเค
วันนี้กลับมากับการรีวิวรองเท้าอีกแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้ไม่ใช่ตัวท็อป
อืม
แต่เราตัวที่น้องๆน่าจะสนใจมาให้ดู
ครับ
นะครับ นั่นคือ Nike Giannis
อืม
Ante ตูคัมโป เดี๋ยวกูอ่านออกเสียงผิด
<laughs> โอเค
นะครับ เป็นรุ่น เอกอั๋น Channel มาแล้วครับ นะครับ เป็นรุ่นเรียกว่า Immortal Immortality
ครับ
ก็คือเป็น giannis ตัวรองนั่นเอง
อืม
หรือ giannis ทนปูน
ยังเป็นยังเป็นเทพเจ้าอยู่นะ Immortal นะ
Immortal อะไรเหมือน Mortal Kombat ป่ะ
ใช่ไหม Mortal Kombat อะไรอย่างงี้ป่ะ
เอาไปเลย
โอ้โหสีแบบนี้ครับ พี่เอกบอกว่าโดนอีกแล้ว
ไม่โดนนะ ไม่ชอบกุหลาบ <laughs> Giannis Immortal ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นรองเท้ารุ่น budget
อืม
หรือรุ่นราคาประหยัด
ครับ
นะครับ ซึ่งราคาป้าย สองพันเก้าร้อย บาท
ครับผม
ซึ่งตอนนี้เอ่อเข้าใจว่าทาง Hoop Station มีส่วนลดค่อนข้างเยอะนะอาจจะ
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจ
อ่า
ลองเช็คดูได้ที่ดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ฮูปสเตชันทีเอช ดอท คอม
ใช่แล้ว
นะครับ คราวนี้มาดูกันครับ รองเท้ารุ่นนี้เนี่ยมีอะไรดี
มา
หรือเป็นยังไงบ้างในราคาแค่
สัม
สองพันเก้าร้อย
สัมผัสแรกของเฮียนะเฮียว่ามันเบา
เบาใช่ไหม ใช่เลย
เฮียว่ามันเบา
นะครับ สิ่งที่มันเบาเนี่ยผมบอกเลยส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของวัสดุที่เขานำมาใช้
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเราไล่ไปดูไปด้วยกัน
ไป
นะครับ ตัวของ body
อืม
ถ้าดูใกล้ๆเห็นเลย
อืม
รูระบายอากาศ เรียกว่าแบบไม่ไม่มีทางอับ
หายห่วงอ่ะ
เออ
บอกเลย
คือใช้วัสดุที่แบบว่ามีการระบายอากาศที่ดีมาก
หายใจคล่อง
และมีการเสริมจุดแข็งจุดขาดง่ายฟิว
ครับ
นะครับบริเวณหัวรองเท้าเนี่ยช่วงนิ้วโป้งอะไรอย่างเงี้ยมีเสริมเข้ามาบางๆ
อืม
เสริมเข้ามาหน่อยช่วยป้องกันการขาดการลุ่ย
ครับ อืม
นะครับ ความเบาเป็นหลัก
อืม
นะครับ ตรงลิ้นรองเท้าเองก็เป็นเมชที่มีแบบรูระบายอากาศที่ค่อนข้างเยอะเลย
แล้วค่อนข้างจะไม่หนามากสบายๆครับนุ่ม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 
มีความนุ่มมีความนุ่ม นะครับ ตัวลิ้นก็ทำมาค่อนข้างสูงนะครับ
อืม
เพื่อให้ support กับช่วงหน้าแข้งใส่แล้วมันจะสวยงามนะครับ
ครับ
มีโลโก้ของ Giannis อยู่
เบลเลอร์เลย
นะครับ ตรงลิ้นรองเท้าเนี่ยข้างในนี่เขาใช้สีชมพูเนี่ย
ครับ
คือผมเข้าใจว่าเขาใช้เออเนี่ยมันมีตัวกุหลาบอยู่
อืม
นะครับ อาจจะเอามาเป็นธีม แต่ผมไม่แน่ใจเรื่องของ meaning ที่เขาใช้
เลยเอามา match สีเข้ามา
คือ giannis เป็นผู้ชายสายหวานหรือเปล่า ชอบกุหลาบอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะเราก็ไม่ชัวร์นะ
ยังไม่ชัวร์อีกเหรอ
มัน
หน้าอย่างนั้นน่ะ
เข้มเข้มขนาดนั้นไม่น่าจะหวานนะ
<laughs> ก็อันนี้ครับเป็นดีไซน์สีของเขาเองเป็น rose อะไรประมาณนั้น
<laughs> โอเค โอเค อ่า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 
ก็จะเป็นแบบไม่แดงจะเป็นชมพูมากกว่าในรูปนี้นะดูเหมือนแดงจริงๆจะออกชมพูมากกว่าบริเวณส้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ครับ
มีมาแบบเป็น support ที่เป็นแบบปั๊มนูน เป็นโฟม่นุ่มๆหนาๆเลยแต่บีบดูไม่แข็งเท่าไหร่
นุ มๆ อืม ไม่แข็ง
ไม่แข็งเท่าไหร่แต่ส้นด้านส้นด้านท้ายกดแข็ง
ใช่ อ่าตัวนี้มีทรงอยู่
นะครับ อ่ะมีมี support ในเรื่องของส้นเท้าตรงนี้อยู่
ใช่ ตรงนี้แข็งอยู่
นะครับแต่โลโก้ Nike เฮียมองเข้าไปในโลโก้ Nike ฝั่งนอก
อืม
เนี่ย
อืม
อ่ามีรูใหญ่ๆซ่อนอยู่ข้างใน
เออเป็นดีไซน์อ่ะ
เพิ่มวัสดุที่เป็นรูเข้ามาอีก layer หนึ่ง
อ่า
นะครับผมดูแล้วไม่ได้ช่วย
อ่า
support หรือว่ากระชับอะไร
ครับ ดีไซน์ล้วนๆอ่ะเฮียว่าใช่
ดีไซน์อ่ะผมว่าเพราะมันมันรูอยู่แล้วมันระบายอากาศอยู่แล้ว
แล้วก็แล้วก็ไม่ได้ช่วยระบายเพราะตัวนี้มันเป็นพลาสติกห่ออีกทีนะ
เออ
เฮียว่าดีไซน์เป็นหลักแล้ว
น่าจะเป็นดีไซน์นะครับในเรื่องของความสวยงามผมว่ามันสวยงามดี
ครับ
นะครับทรงมันสวยดี
อืม
นะครับคราวนี้ตัวระบบรองรับแรงกระแทก
ครับ
ด้วยความที่มันเป็น low budget เนี่ย
อืม
เป็นแค่โฟม Phylon เต็มแผ่น
อืม
ไม่มีระบบ Zoom Air ข้างใน
ทั้งก้อนเนี่ยเอาไปเลย
อ่าเป็น Phylon นะครับก็ Phylon ทั่วไปนี่ก็จะมีลักษณะของความนุ่มแบบความเด้งพอสมควร
อืม ใช่
นะครับถือว่าใช้งานได้
อืม
ในระดับที่โอเค
ครับ
นะครับไม่ต้องกลัวแอร์แตกเพราะไม่มีแอร์
จับได้เต็มที่
ประมาณนั้นนะครับแต่มีการดีไซน์ช่วงส้นเท้านิดนึงที่จะมีเหมือนปีกงอกมาเพิ่มพื้นที่ให้สำหรับส้นในการลง
อืม ครับ
ได้มีพื้นที่มากขึ้น
อ่า
โดยประมาณนั้น
ครับ
นะครับส่วนหน้าเท้าก็ไม่ได้มีอะไร court feel ถือว่าใช้ได้
อืม
นะครับแต่จุดเด่นของรุ่นนี้ที่เขาทำออกมาก็คือในเรื่องของความทนทาน
ครับ
เพราะฉะนั้นพื้นเนี่ย เรียกได้ว่าเป็น เอ็กซ์ ดี อาร์ แบบ outdoor จริงๆอ่าค่อนข้างที่จะทำพื้นแบบเป็นยางที่มีความแข็ง
ลึกมาก ครับ
ดอกยางแบบ herringbone ที่มีแบบเต็มและค่อนข้างลึกค่อนข้างหนา
ใช่
คือเรียกได้ว่าเอาไว้ลุยปูน outdoor โดยเฉพาะ
คุ้มแน่นอน
นั่นเองแต่ที่สำคัญครับมันไม่มีความหนักไอไอยางข้างล่างเนี่ยมันหนาก็จริงแต่มันเบา
ครับ อืม ใช่
นะครับสิ่งที่เราใช้คือภาพรวมของรุ่นนี้คือเบานั่นเอง
อืม แล้วค่อนข้างหนึบด้วยนะ
หนึบครับเพราะเป็นเป็น herringbone นี่คือหนึบมาก
ที่เราไป test นี่คือหนึบหนึบแบบหนึบเลย
แต่คราวนี้ครับสิ่งที่ผมทดลองใส่
ครับ
เอ่อต้องเรียกว่าเป็นข้อจำกัดแล้วกัน
อืม
นะครับข้อที่หนึ่งก็คือในเรื่องของทรงเท้า
ครับ
ใครเท้าบานเนี่ยผมว่าให้เลี่ยงรุ่นนี้
อืม
มาแบบเรียวมาก
ใช่
เรียวมากแล้วผมเท้ากว้างเหยียดเท้ากว้างลองเข้าไป
ใช่ ปุ๊บ
ใส่ปุ๊บมันใส่ได้ครับถ้าไซส์มัน oversize ใส่ได้
นิ้วก้อยตรงนี้จะปูดปูด
คือพื้นนะครับ
ครับ
เท้าเราอยู่กว้างกว่าพื้นอ่ะ
อืมใช่
อ่ามันทำให้เรากดเท้าไปแล้วโดนขอบ
ใช่ครับ
เรียกได้ว่ามันเหมาะกับคนเท้าเรียวมากกว่า
ถูกต้อง
นะครับไซส์คือตรงไซส์
ตรงไซส์เลย
แต่ถ้าเท้ากว้างแล้วคุณเผื่อผมผมก็ยังรู้สึกว่าเท้ามันแคบ
ใช่
อ่าแม้แต่ตรงกลางเท้าเนี่ย มันก็ทำมาแคบเหมือนกัน
จะเรียวนิดนึงอืม
มันจะแคบนิดนึงนะครับใครที่มีปัญหาเท้าแบนก็อาจจะเกิดปัญหาได้นิดหน่อย
ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้อง
นะครับเพราะนั้นถ้าใครไม่ชัวร์ก็น่าไปลองก่อน
ใช่
อ่าอันนี้คือส่วนหนึ่งแต่คราวนี้อีกเรื่องหนึ่งครับด้วยความที่ เอ่อวัสดุตัวรองเท้าอะข้างบนอะ
อืมอืม
มันเหมือนเป็นผ้าชิ้นเดียวที่ไม่ได้มี support อะไรมากมาย
ใช่
เวลาที่คุณเอาไปใส่เล่นจริงๆอะ
ครับ
มันเกิดอาการที่เรียกว่าคุณ cross over เนี่ยมันไม่ค่อยอยู่นะ อ่าเรื่องความกระชับเนี่ยมันจะไม่ได้แบบเท่าตัว
อืม
top top
อืม
นะหรือแม้ตัวตัวส้นเองเนี่ยเฮียลองจับดูลอง ขยับมันไม่ได้หนานุ่มอะไร
ใช่
มันมีความแบบเรียกว่าส้นยกนิดนึง
อืม
เวลาคุณกระโดดคุณอะไรเงี้ย
อาจจะไม่กระชับมากเท่าไหร่
อาจจะไม่ได้กระชับมากเท่าไหร่
ครับ
แต่ถ้าใส่โดยภาพรวมผมถือว่าถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาหน้าเท้ากว้างนะ
อืม
ถือว่าเบาและสวมใส่ได้สบาย
ถูกต้อง
นั่นเองอ่ะก็ประมาณนี้ครับกับ Giannis Immortality
อืม ครับ
นะครับก็ใครสนใจก็ลองเข้าไปที่ร้าน Hoop Station ได้หรือแวะเข้าไปดูที่เว็บไซต์นะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามเช่นเดิม
ใช่แล้ว ครับผม
นะครับก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากทุกคนอีก
อืม
นะตอนนี้แสน sub แล้วขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
อ่าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เช่นเดิม
Subscribe มาอีกเลย
อยากให้รีวิวรุ่นไหน
คอมเมนต์มา
อยากให้สอนอะไร
ทักแชทมา
นะครับถ้าไม่ไม่ทำให้สักที ไปด่าเฮีย ไม่เกี่ยวไปด่าเฮีย
เอางั้นเหรอ
เออด่าทาง ไอ จี ด่าทาง TikTok
โอเค
เนียนป่ะเนียนป่ะอ่ะได้อ่ะเอาดิขอบคุณครับ
โอเคได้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  โอเคหยวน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 
บ๊ายบายครับ